สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story นะคะ วันนี้นะคะนุชพาทุกคนนะคะ มาทานอาหารทะเลค่ะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ร้านอาหาร Than Talay Seafood ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่บนถนน Bang Khun Thian ชายทะเลค่ะ แขวงท่าข้ามนะคะ เขต Bang Khun Thian กรุงเทพมหานครเรานั่นเองค่ะ ร้านอยู่ติดริมถนนเลยนะคะ นี่เลยก็จะเป็นร้านสีขาวแบบนี้นะคะ นี่เลยที่จอดรถมีเยอะกว้างขวางมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเรามาทานอาหารที่นี่นะคะ นี่เลย เรามีมาในโปรโมชั่นนะคะ มาทานในวันเกิดด้วย ทางเข้าร้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีตู้ปลานะคะ ให้เรารับชม ตรงนี้เขาแนะนำว่ามีสามารถพายเรือพายัคฟรีได้นะคะ อันนี้เรามาเนี่ยเราจองโต๊ะ โทรจองโต๊ะไว้ล่วงหน้านะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะฝากนะคะ เค้กไว้กับพนักงานก่อนที่จะไปเป่านะคะ เอาละค่ะ จะพาทุกคนนะคะ พาเดินชมนะคะ บริเวณร้านนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะไปดูก่อนนะคะว่า เราจองโต๊ะไว้ด้านไหนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเวทีนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นโซนภายในร้าน เขาก็จะตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะสีขาวนะคะ แล้วก็มี โคมไฟนะคะ ประดับประดาแบบนี้ อันนี้จะเป็นโซนแบบ outdoor นะคะ จะเปิดในช่วง ช่วงเย็นนะคะ ถ้าช่วงเช้าช่วงกลางวันนะคะ ก็จะเป็นโซนที่มีหลังคานั่งเย็นสบาย เดี๋ยวจะพาทุกคนได้เดินไปดูนะคะ นี่เรามาจองโต๊ะ เราก็จะมาดูตรงนี้ก่อน เราก็จะ จองไว้บริเวณตรงนี้นะคะ โซนตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ก็จะไม่ร้อนมีลมพัดผ่านเย็นสบายชิลๆนะคะ ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่านั่งพื้นนะคะ ทานกับโต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ ที่เราจองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาเดินชมนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนด้านหน้าค่ะ โซนโซนด้านหน้าก็คือเข้ามาทางหน้าร้านแล้วก็เลี้ยวขวาจะเป็นโซนแรก โซนนี้จะเป็น มีให้เราได้ถ่ายภาพเก็บภาพนะคะ ด้านหน้า แล้วก็นี่เลย พาเข้ามาโซนนี้โซนแรกนะคะ สามารถมองเห็นนะคะ มองออกไปก็จะเห็นเป็นรถวิ่งนะคะ ถ้ามองเข้ามาในร้านก็จะเห็นเป็น ซุ้มถัดไปนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเลือกโซนนี้นะคะ ก็คือในช่วงกลางวันสามารถมานั่งโซนนี้แบบชิลๆได้ หรือจะเป็นตอนเย็นก็ได้นะคะ นี่ไปท้ายๆนะคะ ก็จะมีเบาะนั่งแบบนี้สบายๆ แล้วแต่ว่าเราชอบสไตล์ไหนนะคะ เพราะว่าร้านนี้มีโซนให้เราเลือกนั่งได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ก็เหมาะสำหรับ ครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะคะ ที่จะมารับประทานอาหารนะคะ มาในเทศกาลกินเลี้ยงนะคะต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ แบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ถ้าโซนหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่เลยเป็นเรือพายัพนะคะ สามารถพายได้ฟรีเลยนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็มาลงเรือตรงจุดนี้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจก็มานั่งได้นะคะ จุดนี้ก็มองเห็น วิวธรรมชาตินะคะ มองเข้าไปนะคะ แล้วก็ก็จะเห็นเป็นลานจอดรถนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ถ้าชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสะดวกนะคะ มีหลายห้องนะคะ โซนถัดมาออกจากโซนเมื่อกี้ก็จะซ้ายมือก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ก็เหมาะสำหรับมาแบบครอบครัวนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นโซนที่สองนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยค่ะ แบบเป็นกรงนกแบบนี้นะคะ นั่งแบบชิลๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โซนนี้รู้สึกว่าคนก็จะเยอะนะคะ ถ้าเป็นช่วงกลางวันโซนนี้น่าจะเต็มนะคะ เป็นโซนยอดฮิตที่ใครๆมาแล้วก็จะมองนะคะ โซนนี้ไว้ก่อนนะคะ หากไม่เต็มนะคะ ก็จะจับจองโซนนี้ไว้นะคะ เป็นร้านที่โล่งโปร่งนะคะ ลมพัดผ่านนะคะ เย็นสบายนะคะ เป็นบริเวณที่โล่งกว้างนะคะ เพราะฉะนั้น ลมก็จะพัดผ่านเย็นตลอดทั้งวันนะคะ โซนที่สองผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพานะคะ เดินถัดไปอีกนะคะ เดินถัดมานะคะก็ นี่เลย พาทุกคนเข้ามาชมนะคะ เป็นแบบว่าอันนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ ที่ที่ที่พาดูตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ หรือจะเป็นที่ถ่ายภาพนะคะ ที่ถ่ายภาพไว้นะคะ เดินถัดมาเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเป็นการตกแต่งที่เป็น ทาสีขาวนะคะ ให้ได้เห็นนะคะ ก็สวยงาม โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เป็นซุ้มนะคะ เป็นซุ้มที่แบบว่า นั่งพื้นนะคะ นั่งนั่งพื้นบนเบาะเนี่ยค่ะ แบบนั่งทานชิลๆมากับเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะไม่เหมาะกับ ผู้สูงอายุ เพราะว่าผู้สูงอายุก็อาจจะมานั่งแบบพับเพียบหรือว่านั่ง หดขาอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครชอบนะคะ มาแบบครอบครัวมาแบบเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นส่วนตัวดีนะคะ ก็ตรงนี้ก็มองเข้าไปก็จะเห็นวิวนะคะ นี่พามองย้อนกลับมานะคะ ส่วนโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่ทุกคนอยากอยากมานั่งมาก เป็นโซนริมน้ำเหมาะสำหรับการมาพักผ่อน เพราะว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะนั่งรับประทานอาหารใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตาข่ายนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยล่ะค่ะ นี่เลย อ่า นี่ก็จะเป็นโซนที่ทุกคนหมายปองนะคะ ใครมาก็จะเป็นวิวที่แบบว่าเราถ่ายภาพได้สวยงามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองโซนนี้เป็นหลักนะคะ โซนนี้นะคะก็ถ้าจะสั่งจองก็ได้หรือว่ามาถึงเราเลือกนั่งได้เลยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ โซนนี้จะเรียกว่าโซนริมน้ำนะคะ เหมาะกับกินอิ่มเสร็จแล้วก็ขอนอนพักผ่อนนะคะ เก็บบรรยากาศถ่ายภาพนิดนึงนะคะ อันนี้นุชมานะคะ นุชก็มาดูทุกโซนนะคะ ตอนแรกไม่กล้าลงค่ะ ทุกคนกลัวมากนะคะ แต่เขาเขียนไว้ว่าสามารถรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ กิโลนะคะ ซึ่งนุชก็คงไม่ถึงนั้นนะคะ นี่เลย กินอิ่มนอนหลับเสร็จแล้วนะคะ ก็นอนพักผ่อนเย็นสบายแบบชิลๆนะคะ มาในช่วงกลางวันนะคะ หรือยามเย็นนะคะ ก็ จะถ่ายภาพสวยนิดนึงนะคะอ่ะจากนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะได้เดินออกไปนะคะ เป็นจุดไฮไลท์หรือจุดเช็คอินนะคะ จุดไฮไลท์จุดเช็คอินก็จะเดินข้ามนะคะสะพานสวรรค์ไปสะพานสวรรค์นะคะก็จะเป็นสะพานสีขาว ตกแต่งด้วยสีขาวแล้วก็มีเชือกนะคะ จุดตรงนี้นะคะก็เป็นจุดไฮไลท์ที่หลายๆคนนะคะมาเก็บภาพนะคะ มาเช็คอินนะคะ หากเช็คอินที่ร้านนี้นะคะ ผ่าน Facebook นะคะก็รับส่วนลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่เห็นไหมคะวิวนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่ถ่ายภาพได้สวยเลยนะคะ จากนั้นเราก็เดินข้ามสะพานไปค่ะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศที่ เดินไปเรื่อยๆ สามารถที่จะถ่ายภาพตามซุ้มนะคะ แล้วก็จะมีชิงช้านะคะที่เป็นไฮไลท์ ถ้าเรามองเข้าไปในร้านก็จะแบบวิวดี ตอนนี้นุชมาประมาณ ห้าโมงนะคะ เกือบหกโมงแล้วนะคะ ก็ ถ่ายภาพก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็มืดๆนิดนึงนะคะ มืดๆครึมๆนิดนึง ก็ประมาณสักสี่โมงนะคะ ก็กำลังดีนะคะ แต่ว่าอาจจะร้อนไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมองเข้าไปก็จะเห็นบรรยากาศภายในร้านก็คือฟินมากค่ะทุกคน ก็คือ สวยมากๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงเราก็ขอมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศนะคะ ถ่ายภาพสวยๆนะคะ ถ่ายภาพสวยๆประทับใจไว้ก่อนนะคะ นี่มาทีไรก็นี่เลยเราก็จะมองเห็นบรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไม่พลาดที่จะขึ้นไปบนไดบนบันไดสวรรค์นะคะ ทุกคนนี่เลยก็จะเป็นบันไดสีขาวๆแบบนี้นะคะไต่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนนะคะ แล้วก็เก็บภาพประทับใจนะคะ แต่ว่านุชนี่ก็เสียวมากๆเลยนะคะ ทุกคน <laughs> ดูสิคะสองคนขึ้นคนเดียวไม่เท่าไหร่นะคะ พอนั่งสองคนแล้วรู้สึกวิววิวยังไงไม่รู้นะคะ แต่ก็รับน้ำหนักได้อยู่นะคะ นี่เลยถ้าถ่ายภาพสวยๆนะคะ ใครมีเทคนิคในการถ่ายภาพก็จะเก็บภาพบรรยากาศได้สวยๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ ในการเก็บภาพนะคะที่ร้านอาหาร Than Talay ซีฟู้ดนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือจะเก็บ ภาพนะคะบรรยากาศนะคะ จะถ่ายหันเข้าไป นะคะ ให้เห็นร้านอาหารหรือจะถ่ายออกไปด้านนอกให้เห็นท้องฟ้านะคะ ก็จะฟินไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่แต่งตัวสวยๆเนี่ยค่ะ ก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปแบบนี้นะคะ คนเดียวก็จะไม่รู้สึกอะไรนะคะ แต่พอขึ้นไปสองคนนะคะ เรารู้สึกว่ามันเสียวเหลือเกินนะคะ นี่เลยอ่าฟินมากๆเลยค่ะทุกคน อยากให้ลองไปนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ที่เรามาทานอาหารแล้วนะคะ แล้วก็มาอย่าลืมเช็คอินนะคะ ที่ร้านทานทะเลซีฟู้ดตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะจะพาทุกคนนะคะได้กลับเข้าไปนั่งโต๊ะนะคะ แล้วก็มาเลยมาดูเมนูอาหารกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะนุชจะให้ดูแบบ รวดเร็วนะคะว่า เมนูเครื่องดื่มขนมหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ มีหมดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเลือกคัดสรรได้เลย อยากจะทานอะไรนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ นี่เลย จากนั้นนะคะ นี่เป็นเมนูนะคะ Than Talay ซีฟู้ดนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารคาวนะคะ ก็ น่าทานทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็อาหารที่นี่นะคะ เขาบอกว่าได้คัดสรรวัตถุดิบนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ เป็นอาหารทะเลสดๆเลยนะคะ ไว้ปรุงนะคะ ให้ต้อนรับนะคะกับ ลูกค้านะคะที่มารับประทานร้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นเมนูเมนูพิเศษ เมนูเครื่องดื่มนะคะ มีหมดนะคะ นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารญี่ปุ่นด้วยนี่ทุกคน น่ากินสุดๆนะคะ เป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดแต่ว่ามี อาหารญี่ปุ่นด้วย นี่ละค่ะมาแล้ว อาหารมาแล้วนะคะ อาหารทะเลสดๆ ปรุงสุกใหม่ตามออเดอร์ที่เราสั่งเลย น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่เลย เราก็นั่งรอไปนะคะ อาหารมาไม่นานนะคะ รอไม่นานนะคะ ก็มาถึงแล้ว แล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ อันนี้ นี่ลองชิมก่อนเลยค่ะ ผัดฉ่าทะเลนะคะ น่าทานมากๆ อร่อยด้วยค่ะทุกคน นี่เลย นี่มีแอบ มีแอบเซอร์ไพรส์นะคะ มีแอบแบบว่า มีคนหั่นกุ้งให้ทาน ว้าว ขอบคุณมากค่ะ ที่นี่นะคะ พนักงานนะคะ บริการดีเยี่ยมนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเราประทับใจที่สุดเลยนะคะ ก็ดูแลอย่างดีแบบใกล้ชิดนะคะ เป็นกันเองนะคะ น่ารักมากๆ น้องน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณพนักงานนะคะ ให้การต้อนรับนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ดูแลอย่างดีนะคะ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ้าว อาหารมาแล้ว เราก็นั่งทานไปชิลๆเลยนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ หมึกนึ่งมะนาว หอยนางรมลวกนะคะ ผัดฉ่านะคะ น่าทานสุดๆเลยนะคะ ก็ทานไปเรื่อยๆนะคะ ที่นี่นะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนฟินมากค่ะ นี่ ทานไปด้วยกันนะคะ ก็ใครยังไม่เคยมาก็แนะนำเลยนะคะ อาหารโอเคสดอร่อยจริงๆค่ะนะคะ นี่เลย แล้วก็บรรยากาศดีมาก ฟินมากๆเลยนะคะ เรานั่งทานไปเรื่อยๆนะคะ ในเวลาทุ่มทุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีนักดนตรีมานะนะคะ มาเล่นดนตรีสดอยู่ที่เวทีนะนะคะ เราสามารถขอเพลงได้นะคะ อยากฟังเพลงอะไรนะคะ เขาก็จะร้องเพลงสไตล์เพลงสตริงนะคะ เพลงวัยรุ่นนะคะ สไตล์ ค่ะแล้วก็นั่งทานอาหารไปนะคะ รอเพื่อนมานะคะ วันนี้นะคะเป็นการ มากินร้านอาหาร Than Talay ซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มาจัดงานวันเกิดนะคะของนุชด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็ประทับใจมากๆ นี่เป็นอาหารญี่ปุ่นที่เราสั่งมานะคะ ไปดูบรรยากาศการฉลองวันเกิดกันเลยค่ะ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แน่ เดี๋ยวไม่ได้หรอกเธอโจ้ไฟแม่งแรงเธอโจ้ไฟแม่งแรง
พี่กดแล้วนะ ไม่เลยไม่ต้องกดอะไร
เขามีเค้กตัวเองด้วย โอ้ไม่น่าซื้อมาเลยว่ะ ปีกูเป็นโจ้แน่นอน เดี๋ยวไม่ได้ไฟมันลมมันแรง
กดให้พี่หน่อยกดให้พี่
เอาเอาเอา
เจ้าของวันเกิดค่ะ รวยๆเฮง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เฮ้ยคนนี้
เอา
เฮ้ยแป๊บเปล่าพูดเล่น
ถ่ายก่อนนะครับ
นี่ เอาเลยเป่าเลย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  คุณครูคุณจะได้เป็นผออนาคตแน่
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อีกอันหนึ่ง
ลมมันแรงใช่ไหมคะลมมันแรง
เบา เออ
ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายหน้ากูด้วย
เรา Than Talay ซีฟู้ดขออวยพรวันเกิดให้ลูกค้าที่น่ารัก มีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ
คนนี้มาเยอะติ๊กโจ้คนเดียวนะ
จัดเองทำไมล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จัดเอ้ เขาเกิดคนไหนอ่ะ โอเค
คนนี้
เอา อ่ะอ่ะถ่ายกันนะครับ
เฮ้ยแป๊บเปล่าพูดเล่น
อ่ะถ่ายก่อนนะครับ
เอาเลย
เอาเลยถ่าย
เป่าเลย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 
อ่า
คุณครูคุณจะได้เป็นผออนาคตแน่
โอเค อันนี้อีกอันหนึ่ง
ลมมันแรงใช่ไหมคะลมมันแรง ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะ
ครับ ขออวยพรวันเกิดให้ลูกค้าที่น่ารัก มีแต่ความสุขเฮงๆรวยๆตลอดไปนะครับ Happy birthday
To you ขอบคุณค่ะ
ติ๊กโจ้คนเดียวนะ เดี๋ยวนับเองแบ่งให้ลงตัวนะ แบ่งให้ลงตัว
ขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะคะ ที่ให้พนักงานมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับลูกค้านะคะ แฮปปี้สุดๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ใครอยากจะมาจัดงานวันเกิดที่นี่นะคะ แฮปปี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็เป่าเค้กไปกันถึงสองก้อนเลยนะคะ กินกันแบบว่าอิ่มอร่อยสนุกสนานมากๆเลยกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ แนะนำร้าน ร้านอาหาร Than Talay Seafood ตรงนี้นะคะ นอกจากจะอาหารอร่อยบรรยากาศดีแล้วนะคะ เรามาทานนะคะ โปรโมชั่นวันเกิดนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หากถูกใจนะคะ หรือเป็นประโยชน์นะคะ กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาสถานที่นะคะ ในการจัดวันเกิดนะคะ แล้วก็ร้านอาหารที่อร่อยๆนะคะ นุชก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ หากเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศนะคะ สนุกมีความสุขนะคะ ฟินๆกับอากาศเย็นๆ วันนี้ลมเย็นสบายพัดผ่านตลอดเลยนะคะ กับช่วงเวลาที่เรารับประทานอาหารนี้นะคะ พร้อมกับทานเค้กอร่อยๆนะคะ เค้กนี้นะคะแนะนำเลยเป็นเค้กจากร้านนามินะคะ สาขาพระรามสองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เป็นเค้กวันเกิดนะคะ จากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่เค้กจากร้านนามิอร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สามารถโทรสั่งจองได้นะคะ มีลายให้เลือกมากมายเลยนะคะ นี่เลย น่าทานมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะ นุชก็ขอลากันไปก่อน หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ สวยๆ ภาพบรรยากาศความประทับใจนะคะ มาฝากทุกคนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ